โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V Online นะครับครับผม AgenK คนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงเล่นนอกรอบ เราก็จะมาทำอะไรที่มันไร้สาระอีกตามเคยครับ หาสาระไม่ได้ คือ part แล้วเนี่ยผมคาไว้อยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องบ้านสีชมพู ที่แบบว่าเข้าไปมันไม่มีใครเลย ที่ว่าเข้าไปแล้วมันไม่เจอใครเลย มา มาดูกันว่า part เนี้ยจะเจอคนไหม เพราะว่าที่ผมจำได้ในออฟไลน์เนี่ย มันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็นปาร์ตี้อ่ะ เป็นปาร์ตี้แบบเล็กๆหลังบ้านอะไรเงี้ย มาดูกันนะครับว่าในภาคออฟไลน์เนี่ย เอ้ยออกไปในภาคออนไลน์เนี่ยจะมีไหม เดี๋ยวผมหาบ้านก่อน มันอยู่ตรงไหนวะ
Agent, you tell me why I'm waiting tables.
ผมอยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อ เจอละ ตรงไป
I meant to be an actress slash
ผมจำได้ว่าออฟไลน์เนี่ยที่ผมเล่นเป็นไอ้สามตัวละครหลักอ่ะ มันมันจะมีแบบว่าเป็นเป็นปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆครับแบบเป็นเป็นปาร์ตี้ ผมก็เลยแบบเป็นปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำผมก็เลยแบบเฮ้ยน่ามาดูว่ะไหนๆแล้วก็ cast ซะเลย ทางเข้าดีๆครับนี่เราเข้ามาแล้ว อ่าจริงๆครับ มันเป็นปาร์ตี้จริงๆ เป็นปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำโอ้โหอย่างแจ่มเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เต็มจอเลยทีนี้ นี่ครับ ข้างใน อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นแบบเป็นถ้ำเนาะเป็นปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำแสดงผมก็โอเคนะจำไม่ผิด
Yeah.
Sweetie,
Let me know.
I know you ain't tripping.
I can't wait to go home and exfoliate.
Relax, sweetie. Don't even trip. Ah, you about to have me all over the internet.
นี่เป็นคอนเซปต์ชุดว่ายน้ำจริงๆนะเนี่ยแบบบิกินี่อะไรเงี้ยแบบมากมาย
I'm so stressed right now.
เขาเต้นกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเต้นกัน
I just want to do some fucking bench presses or something.
Cool.
เอาเขาดื่มเขาดื่มดื่มบ้าง
Trying out.
ทิ้งด้วย
Awesome.
เดี๋ยวผมปรับอันนี้ก่อนนะ
It's hard times out there, you know?
That's what's up.
เป็นเจอยังวะอ่ะเจอละพอโยกกัน ผมโยกบ้าง อ่ะ
Hi, how have you been?
It's cool, but if I miss another day on my schedule, they gonna fire me.
ให้เข้ากับบรรยากาศ
I never use less than factor seventy-five.
You're so right.
ตรงนี้ก็แสดงว่ามันก็เป็นแบบว่าที่ชุมนุมเนาะ
This downturn's really getting to me, you know?
โอ้ คนนี้โคตรแจ่ม แมวเลยอะ
Well, okay then.
ชุดสีฟ้าเนี่ยแจ่มมาก อ้าวลวงมาซะงั้น อ้าวคนมีคู่ครับโอ้จูจี
Fuck, man. Better now? Hey, dude, I've hit an all new plateau.
อันนี้หลังบ้านไม่มีอะไร
I've been working on making my
อืม
Hey, whatever.
แต่คนนั้นนี่เต็มจอจริงๆนะที่โยกอยู่นั่นนะเต็มจอเลยเมื่อกี้ยอมรับ โอเคเราไปดูหน้าบ้านมั้งดีกว่ามีแบบว่า
Let's go running next week.
เหมือนหลังบ้านไหมเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ย เอ๊ะคนเริ่มกลับแล้วนี่หว่า คนหาย บ้านหลังนี้ โหนี่มันวังชัดๆเลยนะเนี่ยพูดถึงอะ อืมอู่อู่จอดรถตั้งสามที่ แม่มีสวนหย่อมด้วยสุดยอด วันนี้ผมเนตร ไม่ไหวเลยนะเนี่ย โอเคครับปาร์ตี้ก็มีอยู่แค่ข้างหลังนะครับดูแล้ว
I don't do autographs, bitch. Okay? I didn't mean it. I ain't too sexy to kick your ass.
โอ้จัดว่าแจ่มเลยอะ เต้นเต้นด้วยเต้นด้วย สักนิดหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบไม่โคตรไม่เข้าพวกกับชาวบ้านก็เลยอะ โอเคครับถือว่าเราก็ไขข้อข้องใจกันแล้วนะว่า ไอ้หลังบ้านหลังเนี้ยเนี่ยที่เป็นไฟสีชมพูชมพูเนี่ย มันก็มีเป็นปาร์ตี้เล็กๆจริงๆที่แบบว่าเออบางครั้งก็มีแบบให้เห็นแบบเต็มจอเลยอะเฮ้ย จะโดนแบนไหมในช่องอะไรอย่างงี้ โอเคครับถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอามาลง บายครับ